สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะคลิปนี้ค่ะเราอยู่ในความรักรายธาตุกันอีกแล้วนะ เร็วมากเลยนะ เรามาดูความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ รอบนี้เราเริ่มกันที่คนธาตุน้ำอีกแล้วนะกรกฎพิจิกมีนค่ะ มาดูกันว่าความรักของคุณแต่ละสถานะจะเป็นยังไงบ้างนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะเป็นแบบสากลนะ จะไม่ตรงกับของไทยค่ะ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณนะ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยนะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าอยากดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะ ลองดู พิจารณารวมๆกันได้ เนื่องจากคลิปแบบนี้เป็นคลิป general reading ดูให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆเนาะ แล้วก็ อยากลองดูแบบลัคนา แล้วก็ยังไม่รู้ว่าลัคนาตัวเองคืออะไรเนี่ยตามลิงก์ไปหาได้นะคะ ช่องมันจะเน้นวันเกิดกับลัคนา2อย่าง ส่วนราศีแบบไทย หรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย เพราะยังไงก็ตามคลิปแบบนี้เป็นคลิปกว้างๆนะ ให้ดูเป็นแนวทาง guideline พอ อย่าไปซีเรียสหรือว่ายึดว่าเป็นดวงของเรานะ มันอาจจะไม่ใช่ดวงของเราเป๊ะๆแต่เปิ้ลอยากให้เราลองฟังว่าเรื่องราวใกล้เคียงกับเราไหม ถ้าใช่ก็เอาแนวทางไปปรับใช้เผื่อถ้าเกิดว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น เปิ้ลก็ยินดีนะคะ ข้างหน้าเราใช้ไพ่4สำรับเหมือนเดิม คู่บุญยังอยู่กับเรานะคะ แล้วก็ Love Story Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่ Character Emotion Card อันนี้ของเปิ้ลเองยังสั่งซื้อกันได้นะ ใกล้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ tarot นะ เรามาเริ่มกันที่คู่บุญก่อนเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่า energy ของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ ในช่วงวันที่ 16 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ ความรักหรือสถานการณ์พลังงานของคนธาตุน้ำทุกสถานะเนาะไม่ว่าจะโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง มา พลังงานคนธาตุน้ำฝึกฝนช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงของการฝึกฝนทำอะไรอยู่หรือเปล่ากำลังแบบทำให้มันสม่ำเสมอทำให้มีความชำนาญเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรก็ตามเนอะอาจจะฝึก ดูแลตัวเองออกกำลังกาย ฝึกจีบใคร หรือว่าฝึกงานได้ทั้งหมดนะอาจจะเป็นช่วงจังหวะแบบนี้ หรือเราอาจจะได้เจอใครจากการไปฝึกทำอะไรบางอย่างนะไปออกกำลังกายก็ไปเจอกันที่ฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำกิจกรรมก็ไปเจอกันเพราะว่าเราไปหาความชำนาญอะไรเพิ่มเติมเนอะหรืออาจจะเป็นเด็กฝึกงานเข้ามาหรือเป็นคนใหม่ ๆ เข้ามาอะไรเงี้ยเป็นไปได้ทั้งหมดนะ ใครยังไม่ได้ไปหาทักษะอะไรใหม่เปิ้ลก็แนะนำนะ คุณอาจจะได้เจอใครบางคน คนใหม่ๆเข้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าฝึกฝนมันจะลิงก์ยังไง ถ้ามันไม่เกี่ยวกับความรัก มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่โฟกัสเรื่องความรักไปโฟกัสในเรื่องของแบบอะไรที่เรามุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้มันดี ก็เป็นไปได้เหมือนกันบางทีคนมีคู่เนาะเราก็เหมือนความรักเราแบบโอเคอยู่แล้ว หรือบางคนก็คือไม่สนใจเรื่องความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะไปสนใจในเรื่องอื่น ๆ ที่เรามีเป้าหมายชัดเจนมากกว่าก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าฝึกฝนใบนี้จะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้าง เราเริ่มกันที่ Character Emotion Card ก่อนเนอะมาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ก่อน ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนบ้าง 16-28 กุมภาพันธ์นะ Energy ของคุณจะเป็นยังไงมาค่ะไพ่บอกว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจกับฝึกฝนนี่อะไรเนี่ย ขี้เกียจฝึกเหรอ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอะปากไม่ตรงกับใจ โกรธง่ายหายเร็ว เซ็กซ์จ้ะแล้วก็รูปร่างหน้าตาดีจริงด้วยอ่ะก็รู้สึกว่าคุณอาจจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะออกกำลังกายก็ได้นะ รูปร่างหน้าตาดีเซ็กแซบเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอาจจะเหมือนดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็ได้เนอะอาจจะบอกตัวเองว่าไม่อยากทำนู่นนี่ขี้เกียจจังเลย แต่จริงๆก็คือยังขยันทำอยู่หรือว่ามีวินัยอยู่ก็เป็นไปได้เนอะขี้เกียจเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันต้องใช้ความพยายามในการที่แบบดึงตัวเองไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องฝึกฝนก็เป็นไปได้ แต่เปิ้ลเห็นว่าคุณน่าจะทำได้นะนะแล้วก็จะทำให้คุณแบบดูดีมากขึ้นด้วย มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอ่ะเราอาจจะอยากทำตัวเองให้ดูดีเพื่อที่เราจะได้ไปเจอคนที่เราชอบอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันเนอะแต่ energy โดยรวมเปิ้ลมองว่าก็ค่อนข้างจะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า energy ไพ่ Character Emotion Cards เนี่ยจะเกี่ยวกับคนแต่ละสถานะยังไงบ้าง ระมัดระวังเรื่องแบบคนมาทำให้โกรธหรือโมโหอะไรเงี้ยเป็นไปได้เนาะแต่ว่าคุณเป็นคนใจดีอยู่แล้วคนธาตุน้ำเนาะเปิ้ลก็มองว่าคุณก็คงไม่โกรธหรอกเดี๋ยวก็หายอะไรอย่างงี้เนาะคนรอบตัวก็จะรู้แหละว่าคุณใจดีก็จะมาแกล้งมาแหย่คุณอะไรอย่างงี้เฉยๆนะบางทีคุณอาจจะเบื่อเซ็งนอยกับใครบางคนรอบๆตัวก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นคู่กรณีแฟนคุณหรือว่าลูกน้องบริวารเพื่อนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่ดูซีเรียสนะคะอ่ะไปดูกันว่าไพ่ tarot เนาะจะบอกอะไรคนแต่ละสถานะบ้าง มาเลย tarot เราเริ่มกันที่คนโสดนะโสดสนิทเลยหรือว่าโสดแบบมีกิ๊กกิ๊กกักกักแอบชอบก็ได้เรามาดูกันค่ะว่าคนโสดจะมีอะไรเข้ามาไหมนะ 16-28 กุมภาพันธ์ 68 นะคะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมา พุ่งทะยานตายแล้วอันนี้เป็นไพ่ Chariot นะคะอาจจะเจอจากการเดินทางหรือมีใครติดต่อเข้ามาจริงๆด้วยนะ9ต่อ8ถ้วยนะ8ถ้วย Chariot 8ถ้วยคนไกลก็ได้นะเราอาจจะได้เดินทางไกลเจอคนไกลเป็นชาวต่างชาติหรืออยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะ คิงถือไม้กัปตันคิงถือไม้นะคะ8ดาบ <laughs> แล้วก็ The Moon พลังงานในใจคุณนะเป็น Queen ถือไม้ตายแล้ว King ไม้กับ Queen ไม้คุณได้เจอใครที่คุณชอบแน่ๆเท่าที่เปิ้ลเห็นเนอะจาก energy ใครที่บอกตอนนี้โสดสนิทยังไม่ได้เจอใครสิ่งที่เปิ้ลแนะนำคือออกไปทำอะไรอย่างที่บอกออกไปหากิจกรรมอะไรใหม่ๆที่เราอยากจะมี passion กับมันหรือออกไปฝึกทำอะไรเนอะไปเรียนเพิ่มเติมก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนหรือไหมหรือออกไปฝึกวิชาออกไปทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่คุณจะทำให้คุณได้เจออะไรใหม่ๆเนาะเพราะไพ่มันคือการเดินทางค่ะออกไปข้างนอกคุณจะได้เจออะไรยังไงกับใครใหม่ๆเป็นไปได้แล้วก็บางคนอาจจะเจอรักทางไกลรักออนไลน์ต่างจังหวัดต่างประเทศคนต่างชาติได้ทั้งหมดเลยเนาะแต่พอเจอแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันเชิงว่าเรามีความกังวลค่ะคือมันเหมือนเราไม่มั่นหน้าเนอะเรารู้สึกว่าเราดีพอหรือเปล่าหรือเราไปเจอเขาแล้วมันมีเคมีที่ตรงกันมากเลยแต่ก็ไม่กล้าคิดว่าเขาชอบเราจริงไหมคิดถึงเขานะแอบชอบเขานะแต่ก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ไหมอะไรยังไงหรือกลัวว่าเขาจะมาหลอกเราได้ทั้งหมดคือ8ดาบกับ The Moon อ่ะมันเป็นไพ่ของความวิตกกังวลจนเกินไปเปิ้ลแนะนำให้คนโสดนะทำใจสบายๆค่ะถ้ามีคนเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกคุณชอบคุณสนใจอะไรแบบนี้เนาะค่อยๆสานสัมพันธ์ไปอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากจนเกินไปไพ่ The Moon กับไพ่8ดาบมันเหมือนเรามีความอึดอัดใจมีความวิตกกังวลมีความแบบกลัวไปก่อนอะกลัวว่าแบบเขาจะไม่ได้มาจีบเรากลัวเราแบบกลัวเขาหักอกเรากลัวอะไรไม่รู้สารพัดที่เราจะกลัวเป็นไปได้เนาะเราก็อาจจะอยากทำตัวเองให้ดูดีไปพยายามพัฒนาตัวเองทำให้เขาสนใจก็เป็นไปได้ถ้าเป็นกรณีเราแอบชอบเนี่ยเราคิดว่าเขาแบบไม่รู้จะชอบเราหรือเปล่าเนาะเราก็กลับมารักตัวเองพัฒนาตัวเองค่ะแล้วมันจะทำให้เรามีคาริสมาเห็นไหมเฉิดฉายค่ะพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองทำตัวเองให้สวยหล่อเนาะแล้วมันจะได้คู่ควรกับคนที่คุณชอบก็เป็นไปได้เหมือนกันกับอีกในหนึ่งคือคนที่เข้ามาถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปแอบชอบเขาเนาะเคสแรกคือคุณไปแอบชอบเขาใช่ไหมคุณก็คงอึดอัดใจว่าไม่รู้ว่าเขาจะชอบคุณไหมเป็นไปได้หรือมันมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณแล้วความสัมพันธ์มันก็มีทิศทางที่ต่างคนต่าง เข้าหากันเนาะแต่ว่าเราก็กลัวไงกลัวความสัมพันธ์ว่ามันจะรอดไหมมันจะโอเคไหมเขามาหลอกเราหรือเปล่านู่นนี่นั่นแล้วรักทางไกลมันจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยสารพัดที่เราจะคิดไปไกลเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็แนะนำว่าทำใจสบายๆโสดอยู่อย่างที่บอกออกไปทำกิจกรรมเดี๋ยวคุณจะได้เจอใครบางคนแต่ถ้าเกิดคุณเจอใครบางคนแล้วอย่าเพิ่งคิดเยอะค่ะกลับมาพัฒนาตัวเองแล้วก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆเปิ้ลเห็นว่าด้วยความว่ามีไพ่คู่ขึ้นมาเนอะทั้งคิงไม้ทั้งควีนไม้เนี่ยคุณมีเคมีที่ตรงกันมากแต่ถามว่ามันจะมีความพัฒนาสมหวังลงเอยไปเป็นคู่รักหรือไปเป็นครอบครัวหรือไปเป็นแฟนกันในอนาคตไหมเนี่ย เรายังมองไม่เห็นเนอะแต่ถามว่ามันมีเคมีที่ตรงกันค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เราจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันก็เป็นไปได้นะแต่มันก็มีไพ่ Chariot กับไพ่8ถ้วยขึ้นมามันก็เป็นไปได้ค่ะว่าบางทีคนที่คุณคิดถึงรอคอยสานสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณมานานแล้วเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหายไปแล้ววนกลับมาทำให้คุณไม่แน่ใจว่าเขากลับมาทำไมก็ได้หรือเป็นแฟนเก่ากลับมาขอสานสัมพันธ์กับคุณแล้วคุณก็แบบกลับมาในวันที่ฉันก็แบบ เลิศเลิศละฉันรักตัวเองมากละก็พอกลับมาทำให้เราสับสนอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันเนอะ energy มันคือมีคนในใจให้คุณได้ขบคิดแน่ๆไม่ใช่แบบโสดสนิทแบบไม่ได้มีอะไรให้เราคิดเลยอะไรอย่างงี้นะเปิ้ลคิดว่าไม่ใช่ energy ของคนธาตุน้ำในช่วงจังหวะเวลานี้คือ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์สิ่งที่เปิ้ลแนะนำคือทำใจสบายๆไปเลยค่ะถ้าเขาเข้ามาคุยคุณอยากคุยคุณคุยได้แต่อย่าเพิ่งไป คิดเยอะคิดมากหรือคิดวนๆถึงเขาเพราะว่า8ดาบกับไพ่เดอะมูนเป็นอะไรที่คิดเยอะคิดมากคิดวนเนาะซึ่งบอกว่าเป็นลักษณะที่ทำให้คนธาตุน้ำกังวลแล้วก็เครียดมากจนเกินไปอันนี้ก็ไม่แนะนำเนาะหรือบางคนคุยกันอยู่ในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยมันมีการห่างหายมีการเงียบมีการแบบถูกบล็อกถูกอะไรอย่างนี้บ้างเนาะแล้วมันทำให้เราอ่ะมีความหน่อย คือมีคนในใจนะแต่ว่าคนที่เราเคยคุยชอบอยู่ๆเขาก็บล็อกเราเฉยเลยแล้วก็เงียบหายไปแล้วก็แบบ เราก็เลยอยู่ในภาวะของการที่ยังดิ่งอยู่อะไรแบบนี้เนอะก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์ของการที่เรา ยังรอคอยโฟกัสกับใครบางคนแต่ว่ามันมีการแบบไม่ได้คุยกันห่างหายอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาบางส่วนเนอะเพราะว่า energy มันคือมีคนเก่าคนคุยที่หายไปกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครหายไปแล้วก็อาจจะกลับมาหรือถ้ามันอยู่ในภาวะหน่วงๆนะตอนนี้เนี่ย เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะพยายาม move on แต่ยัง move on ไม่ได้ move on เป็นวงกลมเหมือนพระจันทร์อันนี้อยู่เพราะว่าคนคนนี้มันเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเคมีเข้ากันมากๆก็เป็นไม่ได้คือแน่นอนอะใจคุณไม่ว่างเนอะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่เห็นหรอกว่าคนโสดอะจะสมหวังหรือไม่สมหวังหรืออยู่ในช่วงของการ move on เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยต้องพูดทุกเคสก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าคุณอยู่ในเคสไหน สิ่งที่ให้ทำได้คือ ถ้าเกิดตอนนี้คุณอยู่ในช่วง move on ก็ไปหาอะไรโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานหรือกิจกรรมอะไรทำเพราะถ้าเกิดคุณไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ มันจะเข้า loop ของคนโสดค่ะ คือเราจะได้ไปเจอคนใหม่ๆ แล้วมันอาจจะทำให้คุณเลิกไปโฟกัสกับคนเดิมนึกออกปะเพราะเราจะเอาเวลาไปสนใจเรื่องอื่น แต่ถ้าคุณไม่ทำอย่างอื่นเลย คุณก็จะโฟกัสแต่คนเดิมๆ ซึ่งมันจะทำให้ energy ของคุณอะดิ่ง แล้วก็ทุกข์ใจ แล้วก็เศร้า แล้วก็นอนไม่หลับอะไรแบบนี้เนาะ ก็แนะนำให้ทำแบบนี้ก็ละกัน นะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะไพ่อยากบอกคุณว่าช่วงนี้เนอะไพ่บอกว่า อะไรเอ่ย support เห็นปะคือคุณสองคนอะถ้าเกิดเจอกันอะอาจจะเหมือนมีไลฟ์สไตล์เหมือนกันเนอะไปเจอกันจากกิจกรรม หรืออะไรที่มี passion ไปทำอะไรใหม่ๆ ไปเรียนไปอะไรอย่างงี้เนอะมีความชอบเหมือนกัน หรือเจอกันในที่ทำงานก็เป็นไปได้ด้วยนะ มันมีความ support ซึ่งกันและกัน แล้วมันก็อาจจะก่อเกิดเป็นความแบบเคมีเข้ากันแบบเนี้ยเป็นไปได้ คุณก็เลยมีความอยากจะแบบ ผูกพันไหมนะ คนนี้มันโอเคไหมอ่ะก็เป็นไปได้ อันนี้สำหรับใครใหม่ ๆ ที่เพิ่งเจอกันเนอะแต่ถ้าเกิดใครรู้จักกันมานานก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมันเหมือนมีความผูกพันเนอะยังจับแน่นยังไม่ได้อยากจะ move on ถ้าเกิดว่ากรณีที่เขาหายไปคุณจะยังรอเขาอยู่นะ จากที่เปิ้ลเห็นเพราะว่ากำมือแน่นเลยเห็นปะหรือบางทีคนเก่าๆ หรือว่าคนคุยหรือคนที่เป็นแฟนอะไรเงี้ยวนกลับมาเพราะว่ามันก็ยังมีบางอย่างที่ยังรู้สึกอยากจะกลับมาจับมือ ยังรู้สึกมีความผูกพันพันธนาการอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ แต่มันจะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทางที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่าๆกลับมานะเปิ้ลมองว่า มันจะเป็นความรู้สึกของเราค่ะแปดดาบกับ The Moon เนอะว่าเรากังวลว่ากลับมาต้องการอะไรนู่นนี่นั่น แต่เปิ้ลยังไม่เห็น energy ที่ไม่ดีของเขานะคนละแบบกับคนที่อยู่ในช่วงของการ move on นะ ถ้าอยู่ในช่วงของการ move on นะมันเหมือนตัวเรามากกว่าที่เป็นคนไปกำมือเขาไว้นะมันก็จะทำให้เราไม่สามารถปลดเปลื้องหรือ move on ได้ในช่วงจังหวะเวลานี้นั่นเองนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะคนโสด ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะเนาะมาดูกันว่า energy ของคนธาตุน้ำนะ มีคนคุยแต่ไม่มีสถานะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาอะไรยังไงไหมมา คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีคนคุยแต่ไม่มีสถานะนะคะอ่ะ กัปตันอีกแล้ว <laughs> คิงถือไม้ทำไมเจอแต่คนมีเสน่ห์เนี้ยหน้าตาดีใช่ไหมเหมือนกับที่ Character Motion Card บอกนะแปดดาบThe Moon เหมือน คนโสดพอสมควรเนาะ แชร์เอ้ยเหมือนเลยมันแค่สลับไพ่สลับตำแหน่งกันเฉยๆเองอะแล้วก็เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ แล้วก็10ไม้อะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานของคุณนะ ไพ่มันบางใบเหมือนกับคนโสดก็จริงแต่ energy โดยรวมอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว ต้องบอกว่ามีความวิตกกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์มากพอสมควรเนาะมันมีปัญหาภาระอุปสรรค บางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน เนื่องจากว่าไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานภาระอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลยเนาะอยู่ไกลกันก็เป็นไม่ได้อะมันจะมี energy ของความอยู่ไกลกันด้วยเนาะมี Chariot ขึ้นมา ต้องเดินทางมาเจอกัน อยู่กันคนละจังหวัด หรือถึงแม้จะอยู่จังหวัดเดียวกัน หรือว่าอยู่บริษัทเดียวกันใดๆก็ตาม ถ้ามันมีอุปสรรคปัญหาใด ๆ มันอาจจะทำให้เราห่างๆกัน ไม่ได้เห็นว่าเป็นปัญหาของเราสองคนนะ แต่เห็นว่าอาจจะแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีปัญหาส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระความรับผิดชอบหน้าที่การงาน เป็นไปได้ ก็เลยทำให้แบบ moment การพูดคุยกันอ่ะมันหายไป พอมันคุยกันน้อยลงอ่ะมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่นอย ซึ่งมันมองว่าอาจจะเป็นคุณเนอะเนื่องจากคนธาตุน้ำเป็นคนคิดเยอะคิดมากอยู่แล้ว ถ้าเกิดคนคุยของคุณช่วงนี้แบบเหมือนไปโฟกัสในเรื่องของงานภาระความรับผิดชอบ มีอะไรต้องแบกต้องเดินทางไปทำงานที่นู่นที่นี่ แล้วอาจจะมีเวลาคุยกับคุณน้อยลงใดๆก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบนอยไปเองอ่ะเฮ้ยหรือว่าเขาแบบจะเทเราแล้ววะหรือว่าเขาจะไม่คุยกับเราแล้ว หรือเขาไปคุยกับคนอื่นนู่นนี่นั่นเป็นได้หมด พอเขาเงียบหายไปหรือว่ามันมีการแบบหยุดคุยกันไปบางช่วง ไม่ได้คุยอย่างต่อเนื่องแบบเยอะๆอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะมีความนอยเป็นไปได้ ในทาง vice versa อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ อยากจะสานสัมพันธ์แต่ทำไมมันดูยากลำบากจังเลย มันดูหนักอึ้งจังเลยเขาดูแบบไปเรื่อยๆเขาดูแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรเงี้ยทั้งที่เราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ก็จะเป็นความหนักอึ้งอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะที่เรารู้สึกว่ามันพัฒนาได้ยาก ไม่ได้เห็นนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นสามเศร้าเพราะว่าไม่ได้เห็นคนเยอะ แต่ว่าเห็นแค่ว่ามันมีความกังวล มีความอึดอัด ถ้าเกิดเราคาดหวังในการจะพัฒนาความสัมพันธ์ มันอาจจะแบบยังพัฒนาไม่ได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ คือมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่อยากรีบ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังอยากชิลอยู่ หรือฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ายังไม่พร้อม อีกฝ่ายหนึ่งพร้อมมากๆอาจเป็นไปได้ แล้วมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาได้เนาะ อันขึ้นชัดว่าภาระแปลว่ามันมีความไม่พอดีค่ะ อาจจะติดขัดในเรื่องของภาระหนี้สิน ภาระหน้าที่การงานครอบครัวใดๆก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าไม่พร้อมจะพัฒนาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้ทั้งสิ้นนะ เท่าที่เห็นเนี่ยถามว่ายังคุยกันอยู่ไหมก็ต้องบอกค่ะว่ามันยังมีโอกาสได้พูดคุยกันอยู่นะสำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเดี๋ยวมันน่าจะมีการวนมาพูดคุยแหละเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าขาดขนาดนั้น แต่มันอาจจะคาดหวังการคุยแบบเยอะๆๆๆเนี่ย ไม่ได้เนาะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่ยังไม่เห็นว่าจะแบบเลิกคุยกันไปแบบ 100% เลยเปิ้ลไม่เห็นแบบนั้น มันก็ยังคงแบบคุณทักไปเขาก็ตอบนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทักแล้วคุณรอให้เขาทักมา แล้วคุณก็นอยทำไมไม่ทักมาเลยเนี่ย ก็อาจจะทักมาช้าก็เป็นไปได้ หรือคุณทักไปเขารีดแล้วเขาก็ไม่ตอบ แล้วทำให้คุณนอยก็เป็นไปได้อีก ถ้าเกิดเขาติดขัดนู่นนี่นั่นแล้วเขายังรู้สึกไม่พร้อมจะตอบเขาติดงานเขาลืมตอบใดๆก็ตามเนอะมันก็จะอยู่ในภาวะของความ มีอุปสรรคใช้คำนี้แล้วกันเนอะดูมีอุปสรรคแนะนำว่าไปโฟกัสเรื่องอื่นเราจะได้ไม่โฟกัสแบบในเรื่องความรักแล้วหน่อยกับมันมากจนเกินไปหาอะไรทำค่ะเราจะได้ปลดล็อกแล้วเราจะได้ไม่เครียดในเรื่องนี้เนอะไปหาเงินทำงานหาอะไรทำความรักปล่อยไหลๆค่ะเปิ้ลเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันยังคงไปต่อมันยังไม่ได้จบมันยังไม่ได้แบบอะไรเนอะแต่มันแค่ว่าหนืดหนืด หนืดหนืดเพราะช่วงนี้มันติดขัดอุปสรรคใดๆก็ตามนะอ่ะก็รอดูละกันนะยังไม่ต้องรีบในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะต่อมา Love Story Oracle 1ใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ ไพ่อยากบอกว่า fun จงมีความสุขไม่ต้องนอยไม่ต้องเครียดเห็นไหมยังคงพูดคุยสนุกสนุกแบบเหมือน flirt อะเนาะอารมณ์คำว่า fun เนี่ยมันเหมือนสนุกสนานเบาๆ puppy love ดูมีความแบบอย่าเพิ่งจริงจังอะไรเยอะแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรเงี้ยพอเราคาดหวังเราจริงจังเราอยากพัฒนานู่นนี่เราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันยากอะไรแบบนี้เนาะความสัมพันธ์นี้เลยอยากให้คุณสนุกสนุกสบายสบายถ้าเจอกันก็แบบเหมือนไปเที่ยวอะไรสนุกสนุกเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเดินทางไปเดทไปเจอกันอะไรแบบนี้ได้บางช่วงเวลาถ้าคุณไปเดทไปเที่ยวเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้เหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้เจอกันนะให้คุณคิดในแง่บวกไว้ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็แบบชิลๆไหมยังไม่ต้องรีบในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันยังแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ สบายๆหรือคุณจะเป็น open relationship ก็ได้นะจะลองคุยกับหลายๆคนก็ไม่ได้ผิดอะไรคุณจะได้มีเรื่องให้คุณโฟกัสเยอะคุยหลายคนหรือคุณอาจจะไปทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่คุณจะไม่คิดถึงคนคนนี้อย่างเดียวก็ได้ทั้งสิ้นเนอะมีบอลลูนหลายลูกนะเปิ้ลก็มองว่าคุณก็ต้องหาเรื่องไปทำอย่างอื่นไปโฟกัสหลายคนบ้างหรือไปโฟกัสเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมเพื่อนฝูงสังคมได้ทั้งหมดแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็หน่อยน้อยลงนะจ๊ะนี่คือ energy ของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะต่อมาคนมีคู่บ้างคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะกรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุน้ำนะมาดูกันคนมีคู่นะคนมีคู่คือมีแฟนหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้ความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างมา คนธาตุน้ำสามดาบทำไมล่ะ หกถ้วยอ๋อ อ่ะเก้าดาบ คิดเยอะคิดมาก lovers ว้าวเดทเลยเหรอ แล้วก็ Queen ถือดาบอะตอนนี้ใจร่มๆนะคะคนมีคู่สิ่งที่เปิ้ลจะบอกงี้คือเราอะมันมีหลายเคสหลายกรณีเนาะแต่ว่ามันมีเรื่องของ energy ความไม่ได้ดั่งใจความผิดหวังความเสียใจอะไรต่างๆเข้ามาสำหรับคนมีคู่นะอันที่หนึ่งเลยคือเรานอยไปเองเพราะว่าจากที่เปิ้ลเห็นเนาะว่า3ดาบกับ6ถ้วยมันแปลว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเขาอะไม่เหมือนเดิมเขาอะเราไปคิดถึงเรื่องเก่าๆตอนที่เขาจีบเราหรือตอนที่มันหวานๆอะไรอย่างงี้เนาะแต่เราอาจจะคบกันมานานแล้วก็เป็นไม่ได้เรารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมเขาไม่ใส่ใจเขาไม่อะไรเราทำให้เราคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับหรือว่าเขาจะเลิกกับเรานะหรือเขามีคนอื่นนู่นนี่นั่น แบบคิดไปแบบฟุ้งซ่านอะไรไปเยอะเนอะแต่ภายนอกคุณจะแสดงออกในเชิงที่แบบนิ่งๆแต่มันเป็นการนิ่งแบบในเชิงอีโก้อะคือไม่ได้นิ่งแบบ อ่อนหวานแบบดูแลพัดวีอะไรเงี้ยตามภาษาที่จะเป็นลักษณะของคุณเนาะทั้งที่จริงๆคนธาตุน้ำเป็นคนที่ชอบดูแล take care ห่วงใยใช่ไหมโรแมนติกอะไรแบบนี้เนาะแต่จังหวะช่วงเนี้ยพอเรานอยเราอะไรเงี้ยเราก็จะแสดงออกอีกด้านหนึ่งอะด้านตรงข้ามมันทำให้ความสัมพันธ์มันก็ยิ่งมีปัญหามากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเปิ้ลแนะนำคือถ้าเกิดคุณอยู่ใน moment แบบนี้ไม่ได้มีปัญหาในความสัมพันธ์นะแต่เราอะรู้สึกว่าเขาอะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเขาแบบอยากจะเลิกกับเราหรอเขาไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าทำไมเขาไม่เหมือนเดิมทำไมเขาไม่ค่อยมาสวีทหวานกับเราเลยเราคิดเยอะคิดมาทั้งที่มันไม่มีอะไรถ้าคุณยังไม่ได้มีหลักฐานใดๆก็ตามนะแนะนำว่าให้กลับไปหวานเหมือนเดิมให้กลับไปโรแมนติกกลับไปดูแล take care ห่วงใยอย่าจับผิดเพราะมันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเพิ่มขึ้นคือตอนนี้ก็รู้สึกว่าคุณแบบ ทำไมกลับช้าทำไมแบบเหมือนมีความเป็นแบบ เป็นสายสืบประมาณนึงเลยมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคแล้วแบบยิ่งเรารู้สึกว่ามันห่างเหินพอเราไปทำแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหินมากขึ้นอันนี้ก็ไม่แนะนำจริงๆเนอะแนะนำให้พูดคุยกันดีๆมากกว่านะในขณะที่บางความสัมพันธ์ก็ต้องบอกตรงๆค่ะว่าพอมี lover กับ3ดาบขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปได้ค่ะว่าเราอยู่ในภาวะที่เราไปเจอความสัมพันธ์ที่ตอนนี้เรามีปัญหาความสัมพันธ์กันคือเกิดภาวะความรักสามเศร้าสี่เศร้าในความสัมพันธ์ของเราเป็นไปได้จริงๆนะแต่ไม่อยากให้นอยใครยังไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้อย่าไปคิดว่ามันจะเกิดเนาะมันจะเป็นความนอยของเราไปเองมากกว่าแต่ถ้าเกิดใครรู้ตัวอยู่แล้วว่าเราอยู่ในภาวะนี้เนาะเจอความสัมพันธ์ที่มันเป็นสามเศร้าสี่เศร้ามีคนเก่ากลับมาบ้างมีแบบเรื่องเก่าๆในเชิงที่แบบเรารู้สึกว่าเขาเคยทำแบบเนี้ยแล้วเราเคยจับได้แล้วตอนนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วทำให้เรานอยเราก็เลยรู้สึกว่าตอนเนี้ยอยากจบถ้ามันเป็นเหตุการณ์ซ้ำๆเนอะคือมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกเปิ้ลก็มองว่าคุณก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ไหวละเนี่ยพอเป็นควีนถือดาบอะมันจะมีความเป็น character ที่แบบ ฉันใช้สมองละฉันจะไม่ใช้หัวใจต่อไปฉันไม่อยากจะทนกับความเจ็บปวดแบบนี้อีกแล้วถึงแม้ว่า ฉันจะเคยรักเธอมากแค่ไหนก็ตามนะแต่ณตอนนี้คือฉันให้โอกาสเธอหลายรอบแล้วมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังพิจารณาค่ะว่าคุณอาจจะอยากเลิกราเพราะแฟนคุณนอกใจหรือตัวเราเองอาจจะมีเสน่ห์และมีคนเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เดิมมันไม่โอเคแล้วเราอยากจะเลิกกับแฟนเราก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะคือ energy ถ้าเป็นสามเศร้าสี่เศร้าอ่ะมันจะอยู่ในความคิดที่เรามีความคิดเยอะคิดมากอยู่ค่ะว่าเราจะเลือกใครดี เนอะเป็นได้ทั้งหมดนะคือเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์เก่า คือคนที่เป็นคู่เราเนี่ยมันไม่โอเคมันก็เป็นไปได้ว่าเราจะตัดสินใจเลือกคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายคู่คุณก็ตามแต่ณตอนนี้ถามว่าตัดสินใจได้แล้วไหมมันเป็นแค่ความคิดค่ะมันยังไม่ได้สามารถเลือกได้เพราะก้าวดาบขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่า ยัง ยังคิดไม่ตกใช้คำนี้ยังคิดไม่ตก เพราะฉะนั้น energy ความสัมพันธ์มันยัง 50-50 อยู่นะสถานการณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าเกิดแฟนเราเนี่ยเป็นคนที่นอกใจทำตัวเองเป็นคนจับผิดละกันกลับมาทำโมเมนต์หวานๆเนาะเพราะยิ่งคุณจับผิดยิ่งคุณแบบเหมือนยื่นคำขาดใดๆก็ตามอะไรอย่างงี้เนาะมันคือเขาจะไปแน่นอนแต่อยู่ที่คุณนะเปิ้ลมองว่าเป็น free will ค่ะคือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้โอกาสแล้วมันจบแล้วจริงๆคุณก็ตัดจบได้เลยนะแต่ถ้าจริงๆคุณยังอยากได้เขาอยู่ในความสัมพันธ์แต่คุณอะเลือกที่จะไปกดดันเขา คุณจะเสียใจเพราะว่ามันจะเป็นการกดดันแล้วถ้าเกิดเขาเลือกอีกฝ่ายหนึ่งคุณจะรู้สึกแบบไม่น่าเลยหรือแบบผิดหวังเสียใจที่ทำไมเขาไม่รักคุณแล้วอะไรแบบนี้เนอะเปิ้ลก็แนะนำว่าให้เรามีสติคิดดีๆค่ะว่าเรายังอยากได้คนคนนี้อยู่ไหมถ้ายังอยากได้อยู่แปลว่าเราห้ามจับผิดแบบหาเรื่องนู่นนี่นั่นเนอะไม่ได้แปลว่าให้ยอมนะคะแต่ว่าเราต้องใช้ความหวานหรือใช้ความดีของเราในการที่ดึงเขากลับมา มากกว่าที่จะใช้ความแบบ ฟันชึบอะใช้ความแบบฟันชึบถ้าเธอไม่เลือกฉันเธอไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเธอเลือกมาเธอจะเลือกใครอะไรอย่างงี้เนอะก็มันก็จะทำให้ energy ทำให้เกิดความกดดันแล้วก็สุดท้ายมันอาจจะมีการ คือมันไม่ได้พิสูจน์ไงมันไม่สามารถจะการันตีได้ว่าเขาจะเลือกคุณนึกออกไหมมันก็จะทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็ จบเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราค่ะว่าเราจะเลือกเวไหน เนาะส่วนใครที่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยู่นะตอนนี้นะยังไม่มีใครเข้ามาก็ระมัดระวังความมีเสน่ห์ของคุณคือบางทีปัญหาความสัมพันธ์เรามีเนาะแล้วเราก็มีช่องว่างในความสัมพันธ์ใช่ไหมว่าแฟนเราอ่ะไม่สนใจไม่ดูแลไม่ตืดๆอะไรเราเลยอะไรอย่างงี้เนาะอยู่ๆช่วงนี้เรามีเสน่ห์อาจจะมีคนแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วทำให้เราเหมือนแบบใจบางไปดึงเขาเข้ามาในความสัมพันธ์กลายมาเป็นความเครียดเลยเพราะว่าเราไปผูกปมเพิ่มอ่ะแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันโดยรวมก็เลยต้องบอกว่า energy ของคนมีคู่ธาตุน้ำเนี่ยมันจะมีความผิดหวังเสียใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่เนาะหรือบางทีแฟนจับได้เราต้องตัดจบกับคนใหม่แล้วเราแบบ คือมันจะมีความรู้สึกที่ไม่โอเคในความสัมพันธ์เนาะ energy โดยรวมของคนธาตุน้ำเนี่ยเปิ้ลมองว่ามันมีความผิดหวังเสียใจและก็คิดเยอะคิดมากใครที่ energy ความรักคือดูดดื่มหวานชื่นเนี่ยคลิปเนี้ยไม่ใช่ของคุณแน่นอนคุณปัดผ่านไปได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีคู่และความรักของคุณดีนะคลิปนี้คุณผ่านไปเลยค่ะไม่ต้องดูเนอะเพราะว่ามันจะเครียดเพราะว่าอันนี้ energy มันขึ้นมาค่อนข้างชัดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีความรู้สึกผิดหวังเสียใจมีความไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะรวมถึงอาจจะเป็นสามเศร้าสี่เศร้าด้วยนะอ่ะ energy ประมาณนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะคะต่อมา Love Story Oracle นะหนึ่งใบให้คนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะไพ่อยากบอกว่า Fun คล้ายๆคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคือพยายาม enjoy moment นะอย่างที่เปิ้ลบอกแหละว่าเวลาแฟนเราเนาะไม่ได้สนใจเราแล้วยิ่งเราไปทำหน่วงหน่วงเครียดเครียดกดดันเขามันจะยิ่งไม่ดีไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้คุณทำตัวสนุกสนานสบายๆค่ะแฟนนะจะอยากอยู่กับคนที่มีความสุขถูกไหมให้เอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเรามีความเครียดกลับมาปุ๊บแล้วเรามาเจอบ้านที่แบบเย็นสบายเราจะอยากอยู่แต่ถ้าเข้ามาแล้วมันร้อนเป็นไฟเราจะรู้สึกไม่อยากกลับถูกปะแล้วจะไปสนุกกับเพื่อนนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มีปัญหาอยู่แนะนำว่าให้ทำตัวสนุกสนานกลับมา enjoy moment นะคะกลับมาสร้างบรรยากาศในความสัมพันธ์ให้มันมีความสนุกสนานไปเที่ยวด้วยกันหาอะไรทำหรือว่าทำใจสบายๆเบาๆมันจะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันผ่านพ้นไปได้นะถ้าเกิดคุณยังอยากรักษาความสัมพันธ์ของคุณไว้นะคะนี่คือความรักของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนที่มีคู่นะคะในช่วงวันที่ 16-28 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย